อัดเจนติกาลา การเวลา ล่วงไป ตระยันติรัตติโย วันคืนก็ผ่านไป ผ่านไปวโยคุณาอนุปุพพังจหันติ ความเสื่อมก็เสื่อมไป เป็นลำดับ ปฐมวัยเสื่อม มัชฌิมวัย ก็หมดไปผ่านไปแล้ว บางคนก็เลยเหลือ ชีวิตอยู่ในช่วง ตอนปลาย เรียกว่าปัจฉิมวัย วัยสุดท้ายของชีวิตที่เหลือเหลือไม่กี่ปี ในคติวิสัยฝ่าย ชาวโลกผู้ปรารถนาความสุข และเชื่อ ในเรื่อง บุญบาป เชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อคำสอน พระพุทธเจ้า ปุญญานิกยิราถะสุขาวหานิ ผู้ที่ ปรารถนาความสุข เอตังพยังมรเนไปขะมาโน ผู้พิจารณาเห็นความน่ากลัว ใน เรื่องความตาย ปุญญานิกยิราถะสุขาวหานิให้ทำบุญเอาไว้ให้มาก ถ้ามีความรู้สึกว่าความตายเป็นของน่ากลัว มีความกลัวตาย มันภาวะที่ ครอบงำสรรพสัตว์โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เป็น สิ่งเที่ยงแท้แน่นอน ที่จะเกิดขึ้นกับตนแน่นอน ก็ให้ทำบุญให้มาก แล้วก็ ทำบุญที่เป็นเหตุนำสุขมา ให้มากอันที่จริงบุญก็เป็นเหตุแห่งความสุขนั่นแหละ แต่บาปเป็นเหตุแห่งทุกข์บุญเป็นเหตุแห่งสุข ก็ไป สัมพันธ์กับ ความเชื่อ ที่เป็นศีลธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าสอน ก็สอนว่าบุญเป็นเหตุแห่งความสุข และบอกให้ทำบุญที่เป็นเหตุนำสุขมาให้ตนนั่นแหละเอาไว้ให้มาก อันตะเกนาธิปานัสสะอันตะเกนาธิปันนัสสะ เมื่อมัจจุมารพญามัจจุราชมาถึงเข้า คือก็ต้องตายนั่นแหละ นัตถิยาตีสุตานตา ความช่วยเหลือป้องกัน ไม่มีในหมู่ญาติทั้งหลาย ที่จะช่วยเหลือ ทำให้เราพ้นจากความลำบาก ญาติช่วยไม่ได้ คือตายแล้วก็ไปตามวิบาก ถ้าวิบากพาไป ในทางข้าง ทุกขติ แปลว่าไปแล้วหาความเจริญไม่ได้ มีสี่อย่างถ้าตายแล้วไปทางสัตว์นรก ซึ่งนรกก็มี อธิบายต่อไปอีกว่ามีกี่ขุม ขุมใหญ่มี8ขุมเล็กอีก ทิศละ4ขุมนี่4ทิศ4ทิศก็ ขุมย่อยมี8นี่8 8 4 3 2นะ คือนรกแต่ละขุมเนี่ยเขามี4ทิศนี่ไอ้ทิศปกติเนี่ย ทิศเหนือ ทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือทิศใต้เนี่ย เหนือออกตกใต้เนี่ย ก็มีนรกขุมย่อยๆออกไป ทิศละ8นี่ทิศละ8 เรียกว่าเป็นขุมบริวาร8 4 32 4 ทิศ32ทีนี้นรกขุมใหญ่ๆมี8นะ ก็ต้องไปคูณเอา ว่าขุมใหญ่มี8แหละแต่ขุมย่อยเนี่ย อีกขุมละ32อ่ะเอา32ไปคูณ8ถึงจะรู้ว่ามันมีย่อยๆออกไปอีก นั่นมันเรื่องสัตว์นรกนะ มีสอนอยู่ในศาสนานี้ ว่ามีสัตว์นรกอยู่ด้วย มีนรกอยู่ด้วย ผู้สอนคือพระพุทธเจ้า เจ้าของศาสนาพุทธ ผู้เป็นเจ้าของคำสอนสอนเจ้าของศาสนา สอนว่ามีนรกด้วยมีสัตว์นรก มีสัตว์เดรัจฉาน มีเปรตด้วยมีอสุรกาย นั่นคือข้างไม่ดีนะ ซึ่งมันไปเกิดได้ ไอสัตว์ทุกชนิดนี่แหละ ที่ว่าเป็นสัตว์มีวิญญาณครองมีความรู้สึกตายแล้วเนี่ย มันวนอยู่ในสังสารวัฏในช่องทางการเกิดเนี่ย ซึ่งเป็นไปตามกระแสกรรมเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างเงี้ย มันสลับสับเปลี่ยน ภพสามภูมิสี่คติห้า ทางไปนะ รูปภพอรูปภพ ภพมีกายหยาบภพมีกายละเอียด กามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิโลกุตตรภูมิ เป็นเรื่อง ที่อยู่อาศัยของสัตว์ภูมิเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนภพนั่นคือภาวะที่เป็น อย่างเช่นมนุษย์มนุษย์กับภาวะมันเป็นมนุษย์ภาวะคือความเป็นมันเป็นมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานมันก็มีภาวะของมันมันก็เป็นภาวะของสัตว์คือมันความเป็นมันเป็นอะไรนั่นเรียกภพ ส่วนภูมิมันเป็นที่ ที่นี่เป็นที่ที่เรียกว่าที่มนุษย์อยู่ มนุษย์กามภูมิ ที่นี่เป็นกามภูมิ เป็นพื้นที่ที่สัตว์เกิดแล้วสัตว์มุ่งแสวงหากาม หาความสุขเกิดแต่กามกามคือสิ่งที่ใจชอบ สิ่งที่ใจชอบคือตามกิเลสมันบอก ก็มันบอกมันชอบแบบนี้ ก็นั่นแหละเรียกว่ากาม สัตว์ทั้งหลาย ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสกาม แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ก็เสพกาม สัตว์เดรัจฉานเป็นกามภูมิ มนุษย์ก็เป็นกามภูมิ เปรต สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน รวมเทวดาด้วย เทวดามี6มนุษย์มี1ก็เป็น7บวกกับ สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายอีก4เป็น11 11 11ภพเนี่ย11 11อย่างดังกล่าวมาเนี่ย เรียกว่ากามภูมิสรุปลงในคำว่ากามภูมิเป็นภูมิของสัตว์เสพกาม แสวงหากามตามกิเลสบอก วิ่งวนวิ่งวุ่นด้วยอำนาจขับเคลื่อน แรงผลักดันมาจากกิเลสตัณหาล้วนเลย เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องปกติของสรรพสัตว์นะ ทีนี้ในมนุษย์ ก็มีความสุขเกิดแต่การเสพกาม ในระดับที่มนุษย์เสพได้ เทวดามีความละเอียดประณีตกว่า เพราะไม่ได้มีกายหยาบ ไอ้รูปลักษณ์มันเกิดเป็นทิพย์เป็นเทพเลยนี่ แล้วก็เป็นรูปร่างที่ตาเนื้อ มองไม่เห็น แต่คนมีทิพจักขุญาณมองเห็น พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็น พระอริยสาวกอริยสงฆ์ซึ่งมีความรู้อย่างเดียวกันคือได้ทิพจักขุเหมือนกัน มองเห็น คือระดับที่มองเห็นก็เป็น ต้องได้อภิญญา อภิญญาแปลว่ารู้มากกว่าสามัญนะ เมื่อพระพุทธเจ้าสอนว่าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีสิ่งโน้นมี มีคนบางคนเท่านั้น ที่ว่าไปรู้ไปเห็นในอันเดียวกัน แต่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่เห็นด้วย มันเกินวิสัยจะไปเห็นแต่มีคนเห็นด้วย คนที่เห็นตามนั่นแหละเป็นสาวก ไม่อย่างนั้นก็ ความหนักแน่นในเรื่องนับถือจะไม่มีไม่รู้เพราะว่า ถ้าสอนอยู่คนเดียวเห็นอยู่คนเดียวไม่มีใครก็เห็นด้วย ศาสนาสืบทอดได้ยาก มันจะไปครอบงำทางความคิดคนได้ไง คนที่ออกบวชก็ เป็นเชื้อกษัตริย์ก็มี เป็นพวกมั่งคั่งเป็นผู้ดิบผู้ดีมีทรัพย์มากก็มีเยอะแยะ จะทิ้งบ้านทิ้งเรือนทิ้งที่เสวยไอ้ภาวะเสวยสุขจะออกมาอยู่กลางดินกลางทรายให้มันลำบากทำไม เป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์มากนอนอยู่กลางกองทรัพย์อยู่ดีๆเสพกามไม่อั้น ไม่ได้อับจนไม่ได้เป็นคนเข็นใจอะไรเลย ก็มากมาบวชมาก ออกบวชแล้ว มีจิตที่พ้นจากกิเลส คือย้อนกลับไปเสพกามก็ไม่ได้ สึกก็ไม่ได้ ไม่รู้จะสึกยังไงมันสึกไม่ได้เพราะตัวกิเลสมันไม่มี กิเลสเป็นเหตุให้ดิ้นรนกระเสือกกระสนจะไปเอากามมันไม่มีจะไปทำยังไง เป็นอรหันต์ มันดับไปแล้ว นั่นจึงเป็นผู้ยืนยันว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าสอนโน่นสอนนี่ว่ามีก็เห็นด้วยก็เห็นตามที่ พระพุทธเจ้าเห็น สำหรับพวกที่เห็นนะ ก็ต้องได้อย่างน้อยต้องได้ทิพจักขุญาณ วิธีการปฏิบัติก็ไม่นะให้ทำแต่ว่ามันทำไม่ได้ เอาแค่ ควบคุมสติสัมปชัญญะไม่ให้ไม่ขาดเลยเนี่ยให้มีสติตลอดเวลาแล้วทำไม่ได้เลย ทำไม่ได้ สติปั้มปั้มเป๋อเป๋อ คือฝึกพื้นฐานเบื้องต้นยังทำไม่ได้ อันนั้นมันเป็นผลสำลิดที่จะ กว่าจะได้อะไรที่เป็นเหนือพิเศษอย่างนั้นเนาะ มันก็สมเหตุสมผลในการอบรมสร้างเหตุ ที่จะให้ได้รับผล คืออภิญญาญาณแล้วมีหูทิพตาทิพนั่นนะ หรือเรื่องไอ้ความที่ว่าจะไปดับกิเลสที่เป็นผลสูงสุดศาสนาที่พระพุทธเจ้า มาอุบัติเกิดขึ้นแล้วสั่งสอนประกาศธรรมเนี่ยมุ่งหมายเพื่อให้สัตว์เนี่ย ข้ามพ้นสังสารวัฏ ไอ้การจะไปข้ามพ้นในเรื่องวังวน กฎธรรมชาติที่มันมีของมันอยู่อย่างเนี้ยก็คือต้องไปดับไอ้ตัว สาเหตุ และตัวสาเหตุคือกิเลสตัณหาเนี่ย มันไม่ใช่ดับได้ง่ายนะ มันไม่ใช่ว่าจะไปละมันได้ง่ายๆเลยนะ มันไม่ใช่ธรรมดาเลยแล้ว มันเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่ไพศาล ไอ้เรื่องการที่จะไปดับกิเลสตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ใครจะไปดับมันได้เนี่ย ระดับเบื้องต้นคุมจิต ให้สงบอยู่ในอารมณ์เดียวได้เนี่ยอันนี้เป็นขั้นสมาธิ เป็นความดีระดับกลาง นี่ระดับกลางนะระดับกลางคือว่าทรงฌานเนี่ย ข่มกิเลสได้ ไอ้ข่มกิเลสได้เนี่ยจึงได้ สำเร็จความดีระดับกลาง แต่ถ้ายังไม่ได้ฌานเนี่ย เราคุมจิตให้เขาจับอยู่ที่อารมณ์เดียวยังไม่ได้ ยังฝึกจิตไม่ได้เนี่ย ก็ยังอยู่ในเบื้องต้นอยู่เลยพื้นฐาน ยัง พยายามประคองตนให้เกิดบุญเกิดกุศลที่เป็นบุญเบื้องต้นพื้นฐานอยู่เลยนะ ก็ยากนักหนาแล้วนะสำหรับบุญที่หยาบที่สุดแล้วเนี่ย บุญเบื้องต้นเนี่ยเรียกว่าอนุบาล อนุบาลแปลว่าตามรักษา ความดี ไม่ง่ายหรอกเนาะเพราะว่า จิตใจเนี่ย มันมีภาวะตรงข้ามกัน ฝ่ายกุศลจิตมันเป็นข้างดี แต่ฝ่ายอกุศลจิตมันก็เป็นข้างไม่ดีไง มันมีสีขาวแต่มันมีสีดำมีบุญมีบาปนี่แหละมันตรงข้ามกัน กรรมใดที่ทำแล้ว เป็นไปทางข้างกุศลข้างบุญ กรรมนี่แหละเป็นให้ผลทางที่ว่า ไปสู่ความสุข กรรมใดเป็นข้างบาปให้ผลทางตกต่ำทันทีเลย ถ้าบาปเกิดนะ ต้องศึกษา ถ้าจะบำเพ็ญสมณธรรมโดยตรง ยังมีเรื่องที่ต้องศึกษาอีกมากเลย ถ้าศึกษาด้านปริยัติไม่อีกมากมาย เกือบแสนนะ 84,000 แต่ปัจจุบันนี้กล่าวธรรมะได้ข้อสองข้อก็หมดเวลาแล้ว แต่ธรรมะมี 80,000 อ่ะ 4,000 ข้อ เฉพาะ 4,000 เนี่ย กล่าวมา10 ปียัง กล่าวได้ประมาณยังไม่ถึง 1,000 ข้อเลย ที่กล่าวมาเนี่ย10 ปีแล้ว เฉพาะส่วนเศษของธรรมะ 4,000 ยังไม่ถึงเลย จะตายอยู่แล้วเนี่ย แต่ธรรมะมีเป็นหมื่น และในธรรมะที่ว่าเป็นส่วนเศษของธรรมะ ไม่ถึง 4,000 เนี่ย ไม่ถึง 1,000 ข้อ ที่ได้กล่าวเช้ากล่าวเย็นอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่ถึง 1,000 ข้อ หลักร้อย หลักร้อย ที่ดำรงทรงจำไว้ อยู่ในสัญญาเนี่ย <coughs> สัญญาคือความจำเนี่ยจำได้เนี่ย ธรรมะ หลักร้อย ไม่ถึง 1,000 ข้อ ก็ต้องอบรมแม้กระทั่งเรื่องความดี ระดับสัญญาสังขารเนี่ยนะ ระดับการปรุงแต่งของใจความคิดความนึกเนี่ย มันต้องใช้ความขยัน หมั่นเพียรอย่างหนัก นะ เหมือนกันนะ กว่าจะได้มานะกว่าจะดำรงทรงจำความดีหยาบๆเนี่ยขั้นหยาบๆเนี่ย ความดีขั้นพื้นฐานเบื้องต้นระดับหยาบที่สุดแล้ว ก็ไม่ง่ายนะ แต่ว่าเรื่องอะไรที่ละเอียด สูงไปกว่านี้ มันก็ยิ่งยากกว่านี้ มาก หลายร้อยหลายพันเท่าเลย มันเป็น สิ่งที่ว่า ต้องอบรมจิตนั่นแหละ คนมีบุญเก่าจากภพก่อนก็อาจจะ ประพฤติธรรมได้ดี แล้วมีความก้าวหน้าในทางธรรมในชาติปัจจุบัน ได้ศีลได้ธรรม ก็จะพิเศษความได้ศีลได้ธรรมเนี่ยพิเศษอยู่แล้วแหละ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอภิญญาเกี่ยวกับเรื่อง มันเหนือวิสัยสามัญทั่วไปอ่ะ ผิดปกติไปนะจากธรรมดา มีเรื่องต้องศึกษาอีกเยอะ แต่ในชาตินี้ภพนี้อาจจะ ศึกษาได้ไม่กี่ข้อหรอก ก็ได้เวลาตาย หมดอายุขัย อย่างถ้านับเป็นวันๆอย่างวันเนี้ย มีศีลธรรมอะไรเกิดขึ้นในหัวใจตนบ้างก็ไปดู ไอ้ที่เป็นศีลเป็นธรรมเป็น ประพฤติธรรมบำเพ็ญนะก็ไปดูว่าอะไรนะเนี่ยตายแล้ววันเนี้ยตายแล้ว มันล่วงไปแล้ว ไม่ได้ง่ายหรอกนะทางศีลทางธรรมถ้าไม่มีบุญเก่าด้วยยิ่งโอ้ ไม่มีทางเลย ถ้าไม่มีวาสนาเดิมนะ ไม่มีทาง แต่ถ้ามีบุญเก่าก็ดีหน่อย ต้องพึ่งบุญเก่าจากภพก่อน ไม่อย่างนั้นที่ปัจจุบันเนี่ยมันไปข้างหน้าทางศีลธรรมมันก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะถ้าไม่มี กุศลเก่า ที่มาช่วยเสริมกำลังใจเนี่ย ให้มันไปถูกไปชอบนะมันยากอยู่นะ อโย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม โสปฏิปันโน สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆังเหเมเหสการะเหยทาระหังมาโร อภิโปชยามาสาธุโนภันเตภะคะวา ปริเนปตเป ปัจจิมา โนกัมปมานาสา เอเมสการะปนาการะภวเตปฏิคันหาโต อามหากัง คารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัง อภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ